เกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษ หมวดสภาพอากาศ จำนวน 10 ข้อ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเล่นกันเลย ข้อที่ 1
Sunny, sunny. Sunny.
มีแดดมาก
ข้อที่ 2
Rainy, rainy. Rainy.
มีฝนตก
ข้อที่ 3
Cloudy, cloudy. Cloudy.
มีเมฆมาก
ข้อที่ 4
Stormy, stormy. Stormy.
มีพายุ
ข้อที่ 5
Windy, windy. Windy.
ลมแรง
ข้อที่ 6
Rainbow, rainbow. Rainbow.
มีสายรุ้ง
ข้อที่ 7
Snow, snow. Snow.
หิมะ
ข้อที่ 8
Tornado, tornado. Tornado.
พายุทอร์นาโด
ข้อที่ 9
Thunder, thunder. Thunder.
มีฟ้าร้อง
ข้อที่ 10
Mist, mist.
Mist.
มีหมอกปกคลุม
Don't forget to leave a like, comment, share, subscribe, and press the bell icon to learn the new lesson. อย่าลืม กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดบทเรียนใหม่ๆของเรา